สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกับยุ้ยหงคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ ยุ้ยหงจะพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งตลาดครับเพื่อนครับ ตลาดผลไม้ ตลาดสี่มุมเมืองนะครับเนาะก็อยู่แถวๆรังสิตครับเพื่อนๆครับยุ้ยหงก็ มาซื้อเป็นประจำครับ สองสามวันยุ้ยหงก็จะมาครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะมีเพื่อนๆถามกันเข้ามาครับว่า เอ่อการไปซื้อผลไม้นี่มันเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะยุ้ยหงก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งครับ การซื้อผลไม้หลายๆชนิดเนาะครับเนาะใส่ทุนเหมือดหลายปานใดจังซี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้จะ มาพาเพื่อนๆไปเบิ่งกันครับแล้วก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆแบบเฮ็ดให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันง่ายๆเนาะครับเนาะบ่ต้องยืดเยื้อเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับผม ตลาดสี่มุมเมือง ยุ้ยหงจะพาเพื่อนๆเอ่อไปซื้อสับปะรด ซื้อบักม่วงแล้วก็ซื้อแตงโมเนาะครับเนาะอันดับแรกครับ ครับนี่ก็จะเป็น ร้านมะม่วงสับปะรดเนาะครับเนาะ นี่เขาจะมีซุ้มให้จอดรถครับเพื่อนๆครับกว้างขวางครับ นี่วันอาทิตย์ครับคนก็จะมา จ่ายตลาดกันเยอะเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับที่จอดรถเขาจะมีเลขบอกเนาะครับเนาะเพื่อนๆเอารถไปจอดอยู่ช่องใดเวลาไปซื้อของนี่ก็บอกบอกคนส่งเนาะครับเนาะ ว่าจอดอยู่ล็อกใดล็อกใดเนาะครับเนาะ คนส่งก็จะได้มาส่งได้ถูกล็อกเนาะครับเนาะ ล็อกสิบ ล็อกสิบเอ็ดล็อกเจ็ดจังซี้เนาะครับเนาะเพื่อนเนาะ เวลามาจ่ายตลาดจอดรถไว้ล็อกใดคนส่งเขาก็จะได้ส่งได้ถูกหม่องเนาะครับเนาะแล้วก็รวดเร็ว บ่ต้องมาเสียเวลาในการรอของนานเนาะครับเนาะ วันอาทิตย์คนเยอะครับเพื่อนครับ หม่องจอดนี่เต็มเลยครับ เนี่ยครับอยู่ผมก็ได้จอด นะครับเนาะล็อกสามนะครับเนาะเวลาไปซื้อของก็ บอกคนส่งว่าจอดอยู่ล็อกสามแล้วก็บอกทะเบียนรถเนาะครับเนาะ ไปครับนี่เป็นตลาดมะม่วง แล้วก็อันนั้นเป็นตลาดสับปะรดครับเพื่อนครับ ไปกันครับ อ่ามะม่วงครับ แก้วขมิ้น <coughs> อ๋อ อ่ะ อันนี้สิบเจ็ดนี่สิบแปดครับเพื่อนครับ ฟ้าลั่นครับ
อันนี้เป็นบาท
สับปะรดครับเพื่อนๆครับ ฮะ เยอะครับ
หกสิบหรือเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ
เก้าบาทเตะ
เออเก้าบาท
อ่ะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบสวยๆเด้อ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็ได้บักม่วงนะครับเนาะมะม่วง บักม่วงก็มีแก้วมีฟ้าลั่นและก็มีเดือนเก้านะครับเนาะสามสายพันธุ์ครับเพื่อนครับ อยู่หงก็ซื้อไปเมื่อหกร้อยเก้าสิบบาทครับนี่ครับ แต่ว่าเราต้องซื้อในราคาส่งนะครับเนาะซื้อหน่อยก็ราคาแพงกว่านี้ครับ สับปะรดครับเพื่อนครับ เจ็ดสิบลูกเนาะครับเนาะ ไปครับไปซื้อแตงโมครับบัดนี้ เหรอ ลดได้ไหมเนี่ยลดแล้วเหรอ <laughs>
เบอร์นี้แบ่งไปอยากให้ยี่สิบห้า
แป้งใหม่
เอาแตงเก่าก็ได้ สามสิบให้ยี่สิบห้า
อันนี้จะใหญ่กว่าเหรอ เท่ากัน
ใหญ่กว่าเพราะว่าแตงมันค้างแล้วมันลูกใหญ่มันแก่
อ๋อ
คือมันเป็นลูกใหญ่ปรับราคาลงมาแล้วก็ลดเพิ่มให้อีก
เอา ยี่สิบลูก
ยี่สิบห้ายี่สิบลูก
อ่า ครับผม
ยี่สิบลูก
ต่อไปก็จะเป็นฝรั่งครับเพื่อนๆครับ โอ้
ลูกใหญ่
ลูกเล็กไม่มีเหรอ
คือรับปากเขารับ
อันนี้อันนี้ตู้เดียวกัน
แต่มันเย็นแล้วนี่
มันตำหนิ
นี่ครับมะละกอสุกครับเพื่อนครับนี่ยกลังนี่ ยี่สิบห้าบาทครับนี่ ลังหนึ่งกับยี่สิบกิโลครับนี่ครับเพื่อนครับ โอ้แพงอยู่ด้วยครับนี่ ยกลังยี่สิบบาท
เอาห้าสิบหกสิบโล วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม
กิโลละยี่สิบบาทครับ ครับเพื่อนๆครับยุ้ยหงก็ได้ไปซื้อของเสร็จแล้วเนาะครับเนาะ ก็ออกบ้านตั้งแต่เก้าโมงเนาะครับเนาะก็ ประมาณ สองสาม ชั่วโมงครับเพื่อนครับ สินค้าที่ยุ้ยหงไปซื้อได้ก็โอ้หลายอย่างครับเพื่อนครับ มะม่วงแตงโมมะละกอเนาะครับเนาะสับปะรด ส้มเช้งนะครับเนาะ มีแอปเปิล มีชมพู่เนาะครับเนาะ ก็หลายอย่างครับเพื่อนๆครับอาจจะบ่ครบทุกอย่างเนาะครับเนาะก็แล้วแต่ว่ามื้อใดเราไปสบโอกาสหรือว่าไปพ้อ หรืออยู่ที่งบประมาณของเรานำเนาะครับเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทครับเพื่อนๆครับ นี่เป็นราคาที่แบบว่าของมันหลายแล้วมันก็ราคาพอใช้ได้เนาะครับเนาะ แต่ถ้าช่วงที่สินค้าแพงๆนี่ครับ โอ้ ของส่ำนี้นี่หมดเกือบหมื่นนะครับเพื่อนๆครับ นี่ก็บ่ได้ครบปานใดดอกครับ ได้แคนตาลูป ช่วงมื้อนี้บ่ได้แตงไทยเนาะครับเนาะ บ่เป็นหยัง ถ้าเราซื้อหมดทุกอย่างเลยนี่ หาซื้อหมดทุกอย่างนี่ โอ้ บ่อยู่ครับแค่นี้ครับ ก็การเก็บผลไม้เนาะครับเนาะ ที่เราซื้อมานี่เนาะครับเนาะ เราก็จะเอามะม่วงครับเพื่อนครับ เอามะม่วงไปใส่ในถังเนาะครับเนาะ ใส่ถังน้ำแข็งเทออกจากถุงเนาะครับเนาะ ตรงนั้นน่ะจะขาดน้ำแข็งบ่ได้ครับเพื่อนครับ มะม่วงนี่จะขาดน้ำแข็งบ่ได้เนาะครับเนาะ คันขาดน้ำแข็งนี่ อ่า จะ จะเหี่ยว แล้วก็เวลาเราไปขายมันก็จะบ่กรอบเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะ มะม่วง มะม่วง <laughs> แล้วก็มีสับปะรดครับ ตรงนี้ก็ อันนี้เราจะแยกครับเพื่อนครับ นี่เราจะแยกครับเพื่อนครับ แยก เอ่อ แยกหัวแดงหัวเขียวไว้เนาะครับเนาะ ถ้าหัวเขียวนี่เราก็จะใส่ถุงไว้ สองวันนี่ สามวันนี่มันก็จะเหลืองครับเพื่อนครับ แต่ว่าพวกนี้เราก็จะปอกเลยเนาะครับเนาะ มะละกอ ถ้ามันบ่สุกงอมหลายเราก็เอาใส่ในเข่งไว้ครับเพื่อนครับ ใส่ในเข่งไว้ ฝรั่งก็คือกันเนาะครับเนาะ ฝรั่งนี่เราก็ถ้าเป็นเบอร์รวมมานี่เราก็จะคัดครับ ผิวบ่สวยเราก็เอาไว้เฮ็ดฝรั่งบ๊วยเนาะครับเนาะ ลูกใดผิวสวยๆฟูๆเราก็เอาไว้ขายสดครับเพื่อนๆครับ ฝรั่งนี่บ่ลงครับ ยังแพงอยู่ครับนี่ ขนาดเป็นเบอร์ที่เป็นเบอร์รวมนี่ ราคาก็ยี่สิบกว่าบาท ลังหนึ่งก็เบอร์รวม ราคาลังหนึ่งก็สี่ร้อยกว่าห้าร้อยเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นเบอร์ย้อนนี่ โอ้ หกเจ็ดร้อยครับเพื่อนครับ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับเพื่อนครับ เป็นจั่งใดแน่ครับ นี่แหละครับการไปตลาดของยุ้ยหงแต่ละงวดเนาะครับเนาะ ก็แต่ละงวดก็ใช้งบประมาณที่แตกต่างกันไปครับเพื่อนครับ แล้วแต่สินค้าที่เราไปเลือกซื้อได้เนาะครับเนาะ แล้วแต่ว่าเราสิได้ของถูกบ่ในงวดนี้ จั่งใดแล้วก็ฝากเพื่อนๆเนาะครับเนาะ อย่าลืมครับเพื่อนครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเนาะครับเนาะ เพื่อที่จะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของยุ้ยหงครับ คลิปนี้ก็ตอนแรกว่าจะถ่ายสั้นๆเนาะครับเนาะ ถ่ายไปถ่ายมาก็โอ้ทรงสิยาวเติบ จั่งใดแล้วก็คลิปนี้ยุ้ยหงก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้สวัสดีครับ